วันนี้ ที่ไปนั่งตีกันเดินขบวนกันแล้วคุณไปรื้ออะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการอยู่หรือไปของรัฐบาล คุณไปไปตีอยู่บนตัวเอออะไรเรียก วงนอกอ่ะคุณเข้าไม่ถึงวงในอ่ะคุณไม่ถ้าคุณเห็นฝรั่งมันรื้อตึก เขาจะวางระเบิด ที่ตัวเสาวางแล้วก็กดเปี้ยงเดียวก็ลงมากองกับพื้น ถ้าคุณต้องการระเบิดตึกหลังนี้ คุณต้องระเบิดที่ตัวเสาให้มันกองลงมาที่พื้นไม่ใช่คุณนั่งใช้ค้อนตีตั้งแต่ยอดบนลงมายอดล่าง อย่างที่เมืองไทยเวลาจะรื้อตึกทีก็ต้องจ้างคนไปทุบซื้อเอาค้อนปอนไปเอาแมคโครไปนั่งไล่ทีละฟอรอตีกันฝุ่นตลบ วันนี้ถ้าคุณอยากจะแก้ไขอยากจะรื้อโครงสร้างที่มันไม่ชอบหรืออยากจะสร้างโครงสร้างใหม่ให้นึกถึงตอนฝรั่งมันรื้อตึกคุณต้องระเบิดตึงข้างล่างที่เสาหลักแล้วลงมาพร้อมๆแล้วคุณก็สร้างใหม่อาจจะมีฝุ่นกองอยู่ตลบแต่มันใช้เวลาแค่สามวินาที ก็ลงละวันนี้ถ้าคุณแก้ที่คุณชวนกับคุณเนวินสองคนรัฐบาลนี้จะล้มเพียงชั่วข้ามคืน
แต่มันเหนียวมากนะเหมือนติดตุ๊กแก
มันไม่เกี่ยวกับเขามันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับไอ้สองสองสองผู้นำนี่เอง
นั่นไง นั่นไงสองคนที่ว่าเนี่ย
จี้ไปตรงนี้สิขยี้ถ้าทุกคนจี้เหมือนผมทุกวันจี้กันทุกฉบับจี้ทุกทุกครั้งที่เป็นการพูดจาจะอยู่ยังไง
วันนี้เรากำลังพูดในเรื่องที่มันค่อนข้างยากสุดนะหนึ่งเรื่องแรกนะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย มันผมอยากจะเปลี่ยนหัวข้อวันนี้นะเป็นเรื่องของ Mission Impossible นะหนึ่งแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้สองการที่ให้
ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
เดี๋ยวดิพี่ผมผมวันนี้ผมนี่ผมขอที่มันอยู่ตรงกลางบ้างนะ
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดอยู่ที่สองคนนี้เท่านั้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนแล้วเนี่ยตอนนี้ผมบอกหนึ่ง แก้รัฐธรรมนูญยากสุดละสองจะทำให้นายประยุทธ์นี่นะเดินตามครรลองคองธรรมนี่เป็นไม่ได้สามเราจะได้ในชวนคนเก่ากลับมาเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้สี่ประชาธิปัตย์จะกลับไปเหมือนเดิมก็เป็นเรื่องที่ยากมาก
คุณไม่ตัดหัวแม่ทัพแต่คุณจะไปไล่ฆ่าทหารชั้นประทวน
นะ มันไม่รู้
สงครามเนี่ยเขารบกันที่ตัวแม่ทัพเมื่อถ้าแม่ทัพตาย กองทัพก็แพ้ วันนี้คุณไล่ฆ่าทหารประทวนทั้งกองทัพ เขาก็สู้จนคนสุดท้ายเพราะตัวแม่ทัพเองขี่ม้าอยู่บนยอดเขา คุณรู้ไหมว่า ทั้งคุณชวนทั้งคุณเนวินเนี่ยสร้างรัฐบาลมาแล้วกี่รัฐบาล ล้มรัฐบาลมาแล้วกี่รัฐบาลช่วยนับให้ผมฟังหน่อย
คือก็อยู่ในความล้าหลังของประเทศไทยกันมายาวนานโดยเฉพาะทางการเมือง คือการเมืองที่ปฏิรูปไม่ได้เนี่ย
ผมบอกว่าเราเนี่ยหลงทาง
และ และขณะนี้เนี่ย คนที่เป็นผู้แทนที่เก่าที่สุดเนี่ย ดันมีหลักคิดแบบนี้ ถ้ามีหลักคิดรับผิดชอบเนี่ยห้าสิบสองปีเนี่ยเขาต้องแสดงให้เห็น ว่าในจุดที่เขาต้องยืนอย่างชี้ขาดในสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยเขามีโอกาส นะครับเหมือนยกตัวอย่างตอนเนี่ยยังไงก็เป็นประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ตอนจำลองศรีเมือง พลังธรรมตอนที่ อภิปรายเรื่องสบคสี่ศูนย์หนึ่ง รัฐบาลรัฐบาลชวนนี่แหละ พลังธรรม ยกมือสวนนะ อันเป็นผลให้นายชวนต้องยุบสภานะณวันนี้เราไม่มีพรรคการเมืองที่กล้า ที่จะออกจากรัฐบาล ความเป็นจริงเนี่ยเหตุผลเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย มันเป็นเหตุผลที่สมควรแล้วที่สามารถลุกมาได้ คือเขาอาจจะคิดว่าอย่างไรก็แล้วแต่ในในทฤษฎีทุนนิยมเนี่ย ว่าต้องหาตังค์เพื่อการเลือกตั้งเพราะมันแข่งกันด้วยตังค์และอำนาจ ในสนามการเลือกตั้งมันเห็นกันอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นก็คิดว่า ออกมาได้เสียงปรบมือแต่ตังค์ไม่พอ สำหรับการใช้การเลือกตั้งครั้งต่อไป แต่ความเป็นจริงเนี่ยนะครับมีตังค์แต่คนไม่เชื่อเนี่ย ผมยังเชื่อว่าเนี่ยครับจะหดหายกันไปมากกว่านี้ เพียงแต่ว่าสปิริตนักการเมืองของประเทศไทยเนี่ย มันหายาก มันเป็นเรื่องของกลุ่มผลประโยชน์แม้ว่าในพรรคประกาศประชาธิปไตยทุกคำพูดก็ตาม แต่ว่ามันก็ซ่อนเรื่องเรื่องผลประโยชน์ไว้เช่นเดียวกัน
นักการเมือง
นี่ยกตัวอย่างในปัจจุบันนี้เอง
นักการเมืองที่จตุพร นึกออกช่วยบอกผมในส่วนมีคนไหนบ้างที่เป็นนักการเมืองตอนนี้ ที่เป็นนักการเมืองในตามนัยยะของความเป็นนักการเมืองเนี่ย
ก็ ก็เป็นนักเลือกตั้งกันทั้งสิ้น <laughs> ก็เหมือน
มันไม่มีนักการเมือง
มันเป็นนักได้แค่นักเลือกตั้ง
ใช่ถ้ามีนักการเมืองเรื่องอย่างนี้ไม่เกิด ถ้ามีนักการเมือง เรื่องแบบนี้ไม่มีมาถ้ามีนักการเมืองคสชมามาถึงวันนี้ไม่ได้
คือถ้าสภาเนี่ยมันยืนแข็งในสภาสภาผู้แทนราษฎร
ก็เพราะไม่มีนักการเมืองไง
ทุกคนเป็นนักเลือกตั้ง ว่าจัดสรรผลประโยชน์ลงตัวอย่างไรก็ว่าตามนั้น
ผมต้องบอกนะสภาของผู้รับเหมาเนี่ย มันก็ได้ตัวโจทย์ตัวนี้ เมื่อไหร่ประชาชนเลือกผู้เอาผู้รับเหมาออกจากสภาได้คุณก็จะได้ประชาธิปไตย การได้ประชาธิปไตยมันอยู่ที่คน ขอสร้างไม่ใช่การร้องขอ วันนี้คุณขอประชาธิปไตยจากคนที่เขามีอำนาจอยู่แล้วก็ใช้อำนาจนั้นอยู่เขาจะให้คุณได้ยังไง
มันเลยกลายเป็นว่า ประชาธิปไตยบ้านเราเนี่ยมันเพียงแค่เปลี่ยนผู้รับเหมาจากรายหนึ่งมาสู่รายหนึ่งเท่านั้นเอง
ถ้าดูจาก
เป็นผู้รับเหมาถือปืนเป็นผู้รับเหมา เป็นนักธุรกิจการเมือง
ในยุคของป๋าเปรมนะแปดปีที่ป๋าเปรมเป็นนายกแบบเดียวกับคุณตู่เป็นวันนี้นะ วันนั้นในสภายังมีนักการเมืองมากกว่าวันนี้นะ
อืม
พลเอกประยุทธ์เป็นคนที่ได้ประโยชน์ที่สุด ในสภาผู้รับเหมา แล้วเขาจะอยู่นานกับพลเอกเปรมแน่นอน แล้วตราบใดที่โครงสร้างนี้ยังอยู่
ใน
คุณไม่มีวันเขาออกจากตรงนี้ได้
ยุคพลเอกเปรมก็ไม่มีองค์กรอิสระเนี่ย
ก็มันถูกสร้างหมดแล้วไง
นะยุคยุคประยุทธ์เนี่ยมีครบแล้ว
ใช่ไหม
แล้วก็ใหญ่กว่ากติกาเลือกตั้ง
แล้วพลเอกพลเอกเปรมไปเนี่ยเพราะโครงสร้างภายใน บอกว่าจะไม่เอาแต่วันนี้คุณไปตั้งพอเรื่องมาถึงปั๊บก็โยนไปองค์กรอิสระคำตอบกลับมาก็เป็นอย่างที่ ทุกคนคาดหมายได้ วันนี้คุณไม่มีวันเอาพลเอกประยุทธ์ออกจากเก้าอี้ตัวนี้เลย ถ้าคุณไม่ทำอย่างที่ผมว่าคุณเนวินกับคุณชวนต้องเป็นคนรับผิดชอบต่อการคงอยู่ ของคุณประยุทธ์ถ้าคนชอบคุณประยุทธ์เกินครึ่งของแผ่นดินนี้ก็ไปนับถือคุณชวนกับคุณเนวินซะถ้าเมื่อไหร่ประชาชนเกินครึ่งของประเทศนี้ไม่ชอบคุณประยุทธ์ก็ไปด่าคุณชวนคุณเนวินสองคน ผมบอกว่าวันนี้ถ้าคุณจะแก้ คุณจะเปิดตู้เซฟได้คุณต้องรู้รหัสก่อน
อืม
ไม่ใช่คุณไปนั่งคำอยู่ทั้งวัน รหัสมันก็คือสองตัวท่านเอง
อืม
ชวน
อืม
นอาวอีนอ
คือก็เป็นการเขาเรียกว่า คือต้องการจัดการประยุทธ์อ่ะแต่แยกไอ้สองคนนี้ออกมาก่อน
ไม่ใช่ประยุทธ์สร้างประชาธิปไตยสร้างรัฐธรรมนูญใหม่
คือมันก็ได้ครบอ่ะ
ได้หมดได้หมด
คือหมายความว่าประยุทธ์ก็อยู่ไม่ได้
ชัวร์
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกอย่างก็จะบังเกิด
ถูก
เหมือนเหมือนสุจินดาลาลาออก
ถูก ถูก
ลาออกสามวันเนี่ยนะ
อ่าถูก
ก็ปรากฏว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญสี่มาตรากันได้ทันทีนะ
ถ้าสองคนนี้ดำเนินการแบบที่ผมอยากได้ ฟ้าแจ้งจางปาง
คือประยุทธ์ก็ร่วงโดยฉับพลัน
อ่าแค่นั้นเองผมนึกอยากให้ ให้ใครก็ตามที่มีความสนใจการเมืองใครก็ตามที่สนใจเรื่องประชาธิปไตยใครก็ตามที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ได้มองมาในมุมที่ผมมองเข้าไปหาโฟกัสไปที่จุดที่สำคัญที่สุดของการคงอยู่ ของรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ การคงอยู่การสืบทอดอำนาจของคอสช.การคงอยู่ของกลุ่มผู้แทนเหล่านี้
อืม
มันมีแค่นั้นเองมีเสาแค่สองต้นต้นหนึ่งต้นใดพอแล้ว
วันนี้เราต้องแบกงานกันแล้วพี่ พี่ไปลุยทาง
คุณจะคุณจะล้มประยุทธ์ได้ยังไงในเมื่อ
ประชาธิปัตย์ พี่เล่นกลุ่มสิบหกเดี๋ยวผมไปไปร่วมกับเด็กๆดีกว่าเดี๋ยวผมไปร่วมกับเด็กๆดีกว่าเพราะเด็กๆก็หลงทาง
ในเมื่อการเลือกตั้ง นะ ในการเลือกตั้งใหม่ พรรคคุณหญิงสุดารัตน์ออกมาจากเพื่อไทย เขาจะกลับไปอยู่กับเพื่อไทยไหมคำตอบวันนี้คือนั่นไม่น่าจะใช่ พรรคของเอ่อการไทยรวมไทยสร้างชาติจะเกิดมาใหม่ จะเกิดมาอีกสองพรรคมีอยู่แล้วกี่พรรคพลังประชารัฐอยู่ ถ้าคุณไม่แก้ปัญหานี้ถึงในวันนี้ หลังเลือกตั้งใหญ่คุณจะไม่มีวันแก้ปัญหานี้ได้อีกแล้วนอกจาก การทำ เอ่อนอกจากการรวบรวมมวลชนได้อย่างไพศาลแล้วก็โค่นล้มโดยวิธีการที่ให้ประเทศที่ประเทศนี้มันวุ่นวายและตกต่ำลงไปกันนี้เอง อย่างคุณไม่มีทางแก้
คือผมว่าณขณะนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ไอ้กลไกเจ็ดปีเนี่ยเอาเจ็ดปีเนี่ย มันทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่ามันด้านชาต่อความยากลำบาก และก็ด้านชาต่อการใช้อำนาจที่เกินความพอดีของรัฐบาลชุดเนี่ยชุดนี้รวมกระทั่งชุดก่อน หมายถึงว่าชุดพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ยึดอำนาจจนกระทั่งมาให้มีการเลือกตั้ง คนไทยชินต่อความยากลำบากทุกอย่างนี่ชินหมด ผมก็เชื่อว่าเนี่ยครับปรากฏการณ์ณวันนี้เนี่ยแต่ละฝ่ายต่างก็รู้สึกกันบ้างแล้วว่า ทุกคนเนี่ยนะครับต่างถูกปั่นหัวให้เกิดความแตกแยก และพลเอกประยุทธ์ก็ปกครองได้ง่าย จึงไม่แปลกใจว่าพลเอกประยุทธ์ก็กล้าสมคบร่วมมือกับนักการเมือง ที่พี่เด็ดอธิบายคุณสมบัติต่างๆมาเนี่ย คือพลเอกประยุทธ์ก็มีความอยากอยากเหมือนกัน แม้ว่าต้องพึ่งพา นะครับจากนักการเมืองในพลังประชารัฐนี่ก็อธิบายชัดเจนว่าไม่มีอะไรต่างจากสามัคคีธรรม พวกนี้ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็จับมือกับใครก็ได้ เพียงขอให้ตัวเองได้ประโยชน์ผมถามว่ามันมันมันไม่มีอะไรต่าง เราจะหาความสะอาดจากพลเอกประยุทธ์ไม่ได้นะ เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ที่พี่เด็ดบอกว่ากลุ่มสิบหกมันนอกเหนือกลุ่มสิบหกก็ยังมีกลุ่มสีเทามากมายทางการเมืองเหมือนสภาผู้รับเหมาเหมือนอย่างที่ว่า คือณวันนี้พลเอกประยุทธ์แกได้ประโยชน์จากพวกนี้ นะครับเพราะว่าต้องการคำว่ามาจากการเลือกตั้ง นะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้สลัดภาพหรือคิดจะสร้างแบบอย่างหรือต้องการจะปฏิรูป ความจริงในปฏิรูปการเมืองเนี่ยเราพูดตอนทำรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ทั้งที่จริงเงื่อนไขพลเอกประยุทธ์ที่ประกาศตลอดเวลาตอนเข้ามาคราวนี้ คือการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยซึ่งต้มกับประเทศไทยกันทั้งชาติ
ตีรั่วเปล่าพี่
ไม่ได้ปฏิรูปทั้งทั้งเรื่องคือปฏิรูปและก็ทุกฝ่ายก็ให้เกิดความขัดแย้งกันเอาไว้และประยุทธ์ก็ดูดีและอธิบายแบบทำอย่างพูดอย่าง
ก็นี่ไงปฏิรูป
นี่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 ไง
ปฏิรูปปฏิรูป
ผมว่าประเทศไทยก็กำลังจะเข้าใกล้ว่าไอ้ทุกฝ่ายที่พลเอกประยุทธ์บริหารแล้วก็ต้องการความขัดแย้งทั้งปวงกำลังไหลเข้ามาและมองว่าประยุทธ์เป็นปัญหาและไอ้สองคนที่พี่เด็ดว่าก็คือคนเปิดประตูให้กับประยุทธ์ไม่มีสองคนนี้ประยุทธ์ก็ล้มคลืนมานะครับแต่ว่าประชาชนเองก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเราจะต้องถูกเสี้ยมให้ทะเลาะกันเหมือนตลอดเวลาหรือเปล่าหรือควรจะจับมือจัดการกันเถอะ
ประยุทธ์ คุณประยุทธ์เนี่ยมาแทนที่คุณมาร์ค โครงสร้างข้างล่างเนี่ยเปลี่ยนมาร์คแล้วมาสร้างประยุทธ์ไม่ใช่ประยุทธ์หรือมาร์ค มาร์คไม่เคยสร้างตัวเป็นนายกนะ ประยุทธ์ก็ไม่ได้สร้างตัวเป็นนายกนะ โครงสร้างที่สร้างมาร์คมาสร้างประยุทธ์
และเบ็ดเสร็จมากกว่า
โครงสร้างที่สร้างมาร์คมาสร้างประยุทธ์และโครงสร้างที่สร้างมาร์คสร้างประยุทธ์จะสร้างคนต่อไปไม่ว่าจะชื่อประยุทธ์หรือไม่
คือกลไกอันนี้นะครับก็คือดูเหมือนว่า เบื่อเบื่ออยากอยากกันไปคลุกคลิกกันไป คือการบริหารระบอบประยุทธ์เนี่ยก็คืออะไรที่คนไทยไม่ชอบพูดไม่เข้าหู คนกำลังด่าๆตื่นมาผมขอโทษครับเอาหายเลยทีนี้
สิ่งที่คุณพูดทุกอย่างไม่เป็นความจริง
อ่าแล้วแล้วแล้วว่าคนไม่พอใจนโยบายต่างๆเออเลิก ไอ้ไอ้เผด็จการพันอย่างนี้เนี่ยมันมันเหนื่อยนะ
การปกครองแบบนี้เนี่ยในยุคของชูศรีเทเฮา เขาเรียกว่าการปกครองจากหลังม่าน
อ่า
ตัวละครอยู่ข้างหน้าเป็นตัวอุปโลก คนที่ดูแลจริงๆอยู่ที่หลังม่านชูศรีเทเฮาหลังอยู่หลังม่านแล้วบอกให้ลูกชายขึ้นมาปกครองประเทศ วันนี้คนที่อยู่หลังม่านสร้างมาร์ค คนที่อยู่หลังม่าน สร้าง ประยุทธ์แล้วคนที่อยู่หลังม่านจะสร้างนายกคนต่อไปไม่ว่าชื่อประยุทธ์หรือไม่ ใครก็ตามที่อยู่หลังม่านวันนี้ต้องถูกเอามาเปิดเผยต่อประชาชนว่าเขาคือใคร
ก็ต้องรูดม่าน ไม่ใช่ม่านรูด
ไม่ต้อง
<laughs>
เราเดาได้อยู่แล้วไม่ต้องไปรูดม่านรูดไม่ต้องเปิดม่านนี่ผมฉีกม่านให้เห็นแล้วว่าใคร
เอ อ โอ้โห เออนี่นี่เนี่ย
ใคร ลูกเรือหลาน
อืม
ไปให้ถูกเป้า ตรงไปเลยไม่ใช่ราชประสงค์ไม่ใช่ปทุมวัน มันต้องเป็นบ้านคุณชวนหลีกภัย
อืม
พรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยไปที่บุรีรัมย์ไปที่ตรังนู่น
อืม
คุณอยู่ผิดที่ผิดทาง ถ้าคุณอยากจะให้บ้านเมืองนี้เปลี่ยนแปลงคุณไปตรังนู่น
ไอ้พวกนี้
ไปที่บ้านแม่ก้วนนู่น
พวกนี้ก็เหนียวกว่าประยุทธ์อีกนะ
โอ้ ตุ๊กแก
ถ้าคนเหล่านี้ที่บ้านเขาไม่มีปืนนะ เขามีแต่รั้ว แล้วลูกน้องเขาไม่ได้พกอาวุธได้นะ คุณไปหน้าบ้านเขาปลอดภัย ไม่มีบังเกอร์ ไม่มี ไม่มี ตู้คอนเทนเนอร์แน่นอน
อืม
แล้วถ้าคุณไปบอกเขาทุกวันทุกวันทุกวันเขาจะต้องใจอ่อนวันหนึ่ง คุณไปบอกให้ทหารคุกเข่ายาก แต่คุณบอกให้คนธรรมดาเนี่ยคุกเข่ามันง่ายกว่าไปให้ถูกที่ถูกทางผมรำคาญต่อการต่อรบโดยที่ไม่รู้ทิศทาง
อืม อืม
ถ้าคุณจะแก้ปัญหารถสักคันหนึ่งที่มันคุณต้องหาที่มันเสียให้ได้ก่อน วันนี้คุณอยากจะให้รถวิ่งแต่คุณไปถอดล้อถอดใบพัดถอดคุณรู้ยังมันเสียอยู่ตรงไหน แต่ผมรู้นี่ว่า สยามประเทศเครื่องจักรตัวเนี้ยวันนี้ที่มันวิ่งอยู่เนี่ยมันเสียตรงไหน คุณไปที่สองคุณไปบุรีรัมย์คุณไปตรังแล้วคุณจะได้คำตอบ
อยากให้คลิปนี้ไปถึงเด็กๆอย่างตอนนี้เด็กๆเนี่ยขอขอวดมานิดนึงนะเพราะว่า
เดี๋ยวติดคุกกันเพลิน เข้ากันทุกวันแหละ
เออ ตอนนี้เด็กๆกำลังสู้กันเนี่ยมันผมว่านะเรื่องไอ้ม็อบม็อบไม่มีแกนนำเนี่ย มันมันยังใช้ไม่ได้นะพี่ เพราะว่ามันไม่มีทิศทางไง
นี่ก็ทหารผ่านศึก
เออวันนี้เราถึงเวลาที่เราต้องไปช่วยเด็กกันหรือยังเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ต้องไปช่วยคุณสร้างชาติไปเด็กเขาเดินของเขาเองเขามีอนาคตของเขา รุ่นเดียวกับคุณรุ่นผมไม่เกี่ยวแล้วรุ่นผมก็แก้ปัญหาไม่ต้องไปช่วยเด็กเด็กเขามีอนาคตที่ดีของเขาเองเขามีความทางเดินของเขาชัดเจนอยู่แล้วเขาสู้เพื่ออนาคตของเขาเราเนี่ยสู้เพื่อปัจจุบันเพราะพรุ่งนี้เราก็แก่
ไม่ไม่ผมพูดถึงไงเดี๋ยวผม
ทำหน้าที่ของตัวเองไม่ต้องไปห่วงคนอื่น
ผมนี่ก็กับประธานญาติปีสามห้าพรุ่งนี้นัดที่สมาคมนักข่าวระดมความคิดเห็น
อืม
ว่าในกรณีตั้งแต่เรื่องรัฐธรรมนูญยันกระทั่งรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ที่จะต้องควรคิดว่าจะต้องจัดการกันอย่างไร ข้อเสนอของพี่เด็ดก็เป็นเป็นข้อเสนอหนึ่ง
อืม
นะครับที่ว่า ดึงสองคนนี้ออกมาก็จบดึงรายเดียวมาก็จบ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าณขณะนี้เนี่ย คือต้องให้การระดมความคิดของคนกันใน ที่มีความขัดแย้งทางการเมืองกันสูง คือเราต้องยอมรับว่าสิบห้าปีนี้เนี่ย มันทะเลาะกันอย่างไม่หยุดเลยนะ และก็เป็นเหตุให้พลเอกประยุทธ์ปกครองได้ง่ายในท่ามกลางประเทศเป็นแบบนี้
อืม
พลเอกประยุทธ์บอกว่าเข้ามาหยุดยุติความขัดแย้งสร้างความปรองดองความสมานฉันท์พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ตั้งแต่คณะกรรมการนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ไม่ได้ลงอะไร เพราะว่าถ้าบ้านเมืองยังมีความขัดแย้งกันอยู่เนี่ยเราก็จะได้รัฐบาลแบบนี้ แต่ถ้าประชาชนเนี่ยวางเรื่องตัวเองกันเมื่อไหร่เอาบ้านเมืองเป็นที่ตั้งรัฐบาลแบบนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อเหมือนพี่เด็กว่าเนี่ยว่าณวันนี้ทำแบบไหนก็ได้ ใช่ไหมที่ที่จะทำให้รัฐบาลมันต้องจบสิ้นกันไป
คุณ คุณประยุทธ์เป็นนายกแต่อำนาจไม่ใช่ของคุณประยุทธ์ อำนาจอยู่กับคนที่สร้างคุณประยุทธ์ขึ้นมา คุณประยุทธ์เป็นนายกแต่อำนาจไม่อยู่ที่นายกอำนาจอยู่ที่คนสร้างนายก ไปให้ถูกทางซะ
ใคร
แก้ให้ถูกทางคุณหลงทางเพราะคุณไปตีแต่ประยุทธ์วันหน้าคุณจะได้มาอีกคนหนึ่ง
นี่ชวนให้ตีประวิตรใช่ไหมเอาเนี่ยเอา
ไม่ใช่ประวิตรก็อยู่ไม่ได้ถ้าคุณชวนกับคุณเนวินไม่เอาก็อยู่ไม่ได้ก็ไปเดี๋ยวนี้
เออ
ไม่ใช่
หนีกันสองคนชวนกับเนวิน
ไม่ใช่ เราวันนี้ถอดให้เห็นแล้วว่าเสาเอกอยู่ที่ไหนไปที่นั่น